สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันครับ ตอนนี้พระท่านเดินทางมาถึงแล้ว ไปใส่ก่อนนะ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้นะพี่น้อง บรรยากาศหลังจากที่ฝนตกเมื่อวานซืนก็ท้องฟ้ายังครึ้มๆ อยู่นะครับ เมื่อวานไม่ตกนะ ตกเมื่อวานซืน <coughs> ก็ผลของที่ตกลงมาพอสมควรก็ทำให้ไอเย็นที่ยังคงความชุ่มชื้นก็ทำให้สามารถสัมผัสบรรยากาศนี้ได้นะครับ บรรยากาศริมคลองพี่น้องปลาแหวกว่าย ปลากระโดดดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กที่ในนาปลาเยอะนะปีนี้นะครับ สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้ อย่าลืมนะครับ ได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์กำลังใจเต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ